น้องวันศิลป์คนรอคนหมานครับ
ไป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 น้องอาชีพเป็นผู้มาใส่น้องวันศิลป์เป็นผู้มายามบัดนี้
ได้แล้วครับ อันนี้
นี่เพราะว่าได้
ไปใส่นี่
โอ้
มาแล้ว
โอ้ โอ้
อ๋อ อีช่อน อ๋อพี่น้อง
หมานแล้วพี่น้องเอ้ย
มันคนนี้ว่ามีอีกแล้วยามาจิบก็ลังได้สองตัว
พี่น้องเอ้ย
แม่ปลา
ปลาหยังลูก
เข็ง
เอาช้อนนี้ออก
มั้งนะแม่นบ่หรือปลาคอนี่
จักเอาขึ้นไปมึงดู ปลาขาว
ปลากดข้างครับ
กบหน่อยเด้อพี่น้องสวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีตอนแรกเด้อจ้า
ไปหาน้อง
มื้อนี้แม่มสินกับไปปุ๋ยมาใส่เบ็ดหน้ายาจ้ะ
ล้างลูกมา
สลา
นี่หยังก็ล่ะ
สวัสดีครับมีตัวแดนแฟนที่คนฮอดสู่ขุนสุคนครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเยี่ยมยามถามข่าวป้ามาเบิ่งฟาร์มกบเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ใส่เบ็ดหน้าเล่าก่อนลง
มาใส่เบ็ดหน้าเล่าพร้อม ว่างหันนี่
ก็กองก้นเตะ
เล่าว่าสามขอกนี่พี่น้องย่างน้ำบ่หวาดบ่ไหวเลยพะนะ
โอ้บุญขอสาก
แม่นย่างตะขอกเป่าเราย่างบ่ได้แล้วว่า
อืม
โอ้เหลือแตะขอกเป่า
แม่น
เดี๋ยวลงไหม
ขายบ่หวาดบ่ไหว
อันนี้เป็นกบหน่อยเด้
อันนี้
นี่กบน้อย
อจ้ะ
ได้จักเดือนละป่านี่
แม่พ่อเดียนเลยล่ะ
ท่านพ่อเดือน
โอ
แม่น้
กัดหางแล้วมันบ่
แม่น
หุ่นเดียวกันบ่หยาสามบอน
แม่นหุ่นเดียวกันล่ะลูกสามอัน
สามบ่
อืม
โอ้ทางนี้ก็สามบอนนี่ก็ไปหุ่น
เออ อันนั้น
ไปแล้ว
เดียวกัน
ล่ะบ่ที่มึงเอาไปกับปิ้งหมดแล้วนะเห็นบ่
ขี่มาแล้ว
โอ
นั่นน่ะ
ขาย้ดีตัวคัน
โอ้ยก็ยังว่าหมดอีก
เอามายืมในเปลี่ยนเงินขันวางสัน
ฮะ
เนี่ย
บ่ใดบ่ที่ไอ้ปุ๋ยเอาไปตัวน้อยๆน่ะ
ยืมจังได
ใส่
ใช่เออนั่นน่ะนั่นน่ะบ่นั่นหมดแล้วนั่นหมด
พูนหมดแล้ว
เอามันใหญ่เหรอติ
แล้ว
โอ้ยหาเว้าเนาะ
นั่นน่ะ ปิ้งหมดแล้วได้ล่ะว่าหั่นลูก
เอา
เราบุญเขาสากว่าหันนี่ตี
สั้นติ
เออ
โอ
แม่น้ ก็สิล้างมันเหม็น
เอาว่าสนใจสนใจเลยพี่น้องเอ้ยพยักเลยกบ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 พี่น้องเอ้ย
เออ
กบหน่อยก็ขาย กบใหญ่ก็หลายเพิ่นว่า เดี๋ยวรออีกจักเดือนป่ามันพ่อขายป่านี่
เรียนกว่าแน่นี่ล่ะ
เห็นกว่าแน่
โอ้เดือนกว่าเนี่ย
อืม
เอากลัวไปเท่าไรคือกลัวไป
กว่าเครื่อง
ตีวันกลัวไป 29มื้อ
โคตรเถิง
บ่
เอาจัดไปพี่น้องเลย
ก็บ่ค่อยถึงหรอกว่า2 เดือนกว่าก็ได้
มันนั่นใหญ่ไว้เนาะ
ไม่ได้ขายก่อนนั่นบ่
เออมันได้ขายก่อน
อันนี้กับบักตุน
ลงไปหมดแล้วมัน
ตุน
น้ำขึ้น
เอาลงไปก็เซ็ตเป็ดนั่นแหล้ว
ใส่เบ็ด เอาผู้ใดอยู่โอ้ปุ่น
เนี่ยป้า
โอ้ปู อู้ละกวดหญ้าอยู่หุ่นมันปะ
เอาบอกต้นนะคุณน่ะ
ไป
ห่วย
ต้นเต้นอยู่น่ะ
มาพี่น้องไปใส่เบ็ดเฮา
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง มันคือไม่เดี๋ยวนะป้า
ฮะ
นี่นะ
เออนั่นแหละ
โอ้ละเนาะถือว่าคักกว่ายังเสีย โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ก็เห็น
จังกันนี่อย่างเนาะ
นี่แต่ยามมานอกเบ็ดพี่น้องเอ้ย แต่แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งนี่ครับโอ้ปวดเอ็นข้อไม่สูงปวด
เอา ไป
ล้างบ่อก่อน
เอา
อันนี้ปลาอยู่ในสาลาวเด้
ปลาดุกกับปลาคออยู่หัน
อจ้ะ อยู่ไสล่ะลูกโอ้ปลาดุกกับปลาคออยู่นี่ติ บ่ใส่ดอกอยู่ในสาสิใส่อยู่งานหน้า เอาปุ๋ยไปหาเลาะใส่พี่น้อง เสียงนกตุ่ม ตุ้มตุ้มตุ้ม
สวัสดีครับ วันนี้ว่าใส่ป่าด้วยครับ
เนอะ
น้องอาชีครับ
หนองอากีครับ
ไปพี่น้อง
โว้ยแต่เก่าเสียงไงพี่น้องอิหยังกะไงเพิ่นว่า
รูปรอ
ลูกรอ
มามาลูกมา
มาพี่มา
มาพี่
มาชี้มา ลูกคุณครู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ ลูก
ไป
คุณครูชมพู่มามา
ปลาไหลอยู่ไสลูก
อยู่ใสลูก
ช่วย
อู้เสียงนก
เสียงนกไหม
นกตูมมื้อนี้เอามา50หลังเด้อจ้ะ
เจิมเบ็ดไหม
เจิมเบ็ดใหม่
แมงมุม
ใส่เบ็ดน้ำปู
เอาจี ปู
ใส่เบ็ดน้ำปู เพิ่นเอิ้นนี่ปุ้ยเอาปูเด้
ยังอ่ะ
ไอ้อาจี
พี่น้อง ปูมั้งลูก
ปูปู
ตัวแรกยังก็บ่
นี่ละ
เอาปลาคอใหญ่เนาะเฮาเนาะอาจีเฮา
<laughs>
อาจีเสียบลงนี่ป่ะ ตัดไปเฮา
ยังไงนะ
แม่นครับ
เสียมแน่นๆ
เสียบแน่นๆลูก ลูกตำๆสิ เออ
ไอ้แน็กบ่ได้มานำไป ไปเอาเบ็ดอันนี้ให้ปู
ปลาคอ
นี่ให้ปูเอาอย่าลงไปเลิกเลยแม่ล่ะลูกโอ้ยอย่ากำมันมองดวงมันเด้อลูก
เอาเห็นนะไปใส่อันพี่อาชีไม่ขึ้นพี่แล้ว
<laughs> เห็นน้ำต่ำๆไหมพี่น้อง <laughs> มื้อนี้เพิ่นมาอยู่น้ำยา มาอยู่น้ำปูน้ำยา อยู่หม้องใดมันมีปลาดุกลูก
เกียด
เพิ่นว่าอยู่ด้านนั้นมีปลาดุกปลาคอเพิ่นว่า
นี่มึงนี้เลย
หม้องนี้เลยติลูก
คุณ นี่
<coughs> หม้องคุ้นๆ โอ้โอ้เพิ่นเฮ็ดน้ำ ยางแห้งเลยแม่มันดีดใส่หัวเจ้าของ ก็เด็กหน่อยเนาะพี่น้อง ลูกหลาน เป็นตาเสียงเป็นตาล่ำมวนคักยังวะ
โอ้โหเขาใหญ่เย็น เป็นหมอลำเด็ก
เตี้ย
แม่น
พ่อใหญ่เพิ่นน่ะ
แม่น
นี่
ปุ้ยยังไม่อีกไอ้ปุ้ย
จดหมาย
ยังก็ลูก
นี่จักจดหมายเลย
จดหมายหยังน้อบัดนี้
ไป
ไปอีหลี
มาแล้วมาแล้ว
ว่าแล้วว่าแล้ว ลาปักไว้นี่ตะกี้มันกินดีเพิ่นว่า
มันบ่กินดีเลย
เฮ้อ มันเป็นจั่งใดคั่นตัวหญ้าตัวคั่นน่ะ
บัวแล้วมาปักไว้มึงนี่มึงนี่มึงนี่ มามึงนี่
กินจักโตบ่หั่นน่ะ
บ่กินจักโตเลย
โอ้
โอ้ยตัวยาตัวกันนะ
สิหวานบ่น้อพี่น้อง
เดี๋ยวหน่อยตัวเหรอ ร้านก็จักเป็นร้านนะ
หลานกับหลานอีหลีตัวละเนาะ
ชีวิตกูเป็น
บัดยามนั้นละบอกย่าว่ากินดีผัดว่าเอาไว้หั่นละลูกอันนั้นเอาไว้หั่นละ ตรงนั้นบ่เอาบ่เอา
ติด
หั่นละเอาไว้หั่นละ
เฮ้ย
โอ้ยมันสิก่อมือบ่เอาบ่เอาวางไว้ ไป
หาตัว
อันนั้นบ่แม่นเบ็ดเฮา อันนี้จังแม่น ทางนี้มันปักแล้วมันเป็นได้ก่อล่ะ
มันกินเบิดมันบ่
บ่ถือ
มันวินน่ะ
แม่น
แม่นบ่
กินเลย
มันบ่กินเลยโอ้ยเนาะ
โอ้ยกินเลย
<laughs>
ร้านก็เลย นะ ใส่เงี้ยให้ระวังปักมือเลย
มันกินหมดคือความหมายว่ากินหมดนี่กินเหี้ยหมดแม่ปุ้ย
มันก็ถึงเสีย
บ่ถือจักเที่ย <laughs> ร้านกับร้านร้านอีหลีพี่น้อง เสียงนกตุ่มตุ๊บตุ้มตุ้มตุ้มอยู่
นี่จดหมายเลย
ขึ้นมาอีกแล้ว
จุดหมายไม้มังนีแม่นบ่ อ้วนน่ะ
ส่วนอ่ะเอาสิ
ติดตบปะ
นี่ละผู้สิหากินต่อไป
เอาขึ้นไม้มึงนี่ก็ไปตาคุณ
<laughs> ไม้มังนี้ก็ต้องเอาลงมังนี้
จำดีๆเด้อเบ็ดเสียเด้อไอ้สิ
มายามน้ำปูบ่บัดนี้ หืสิเมียบ่ก็ว่า เอาลงนี่นี่แม่นอลูก
อุ้ย บ่เห็น
เอามากินให้ขี้แน่เด้อ ไปไป
โอ้ย จับผิดด้านอีกแล้ว
บื้อ
กลับกันเด้อครับ
ไปลูกไปปูเอิ้นแล้ว อย่าไปลงน้ำเด้อแล่นไปเลย ไปไปลูกไป เดี๋ยวเสียเอาปลาไปถ่าเด้อ กันมันได้อ่ะ
อืม
เพิ่นว่ามัน บ่ต้องใส่ไปทางพี่ดอกลาว่าบ่มีปลาจักตัวเพิ่น <laughs> พี่น้อง
ฮะ
ฮะ แม่นบ่
โอ้
โอ้ย
ย
ติดแล้วพาตัวตัน ตัวตันนี่แหม่ เออมันเรียนอยู่หันละลูก เดี๋ยวยาไปเบิ่งดอก ไปบักลาเมียซะไป มันค่ำแล้ว
จ้ะพี่น้องยากับคือ
เรียบร้อยแล้วจ้ะ50หลัง ไปยากลับขึ้น
ที่จะเห็นครบเห็นครบเลยไอ้ที่ใส่เสื้อไปใส่แม่ดิ
ยามรอบแรกก่อน ใส่แล้วก็ยามสักก่อน นั่นก็สิได้กลับขึ้นมา ไม่พี่น้อง ยามรอบนี้เบิ่งกัน ทางเหนียวบ่ได้ใส่ เป็นได
ปกติ
ไป
พี่น้อง
ถึกแล้วพี่น้องปลาเข็ง
ตัวแรกแหกมัน
แหกปลาเข็งแท้เนาะ
แหกปลาเค็งแท้เนาะพี่น้องเลย
เป็นความหลานหวายดี เข็งก็เอาคือเก่าพี่น้อง
500,000 แต่เนาะอยู่วะเนาะ
กุ้งคงลง
ถือว่าหอยเชอรี่ติ
บอกห้อยเอาบอกห้อยแน่นอนเนี่ย
เดี๋ยวปลากัน
ไม่ใหญ่ ใหญ่ดีจ้ะ หอย อยู่บ่
อยู่วะเนาะ โอ้
อยู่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 
ย ย่านบ่อยู่อยู่
นี่อยู่อยู่อยู่
มันบ่ดึงอู้อยู่อยู่
ปลาหยัง
ปลาไหล
เด้
นั่น
โอ้
ปลาไหลห่องวะ นั่นพี่น้องเลย ได้แล้ว
ตายไป
แล้วเนี่ยลงตามมันจะเห็นปลาไหล
โอ้ย อันน้ำฟงใส่หน้าพี่น้อง
สวัสดีครับผม น้องวศินคนรอคนหมานครับ
ไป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 วันนี้น้องวันศิลป์น้องอาชีพเป็นผู้มาใส่น้องวันศิลป์เป็นผู้มายามบัดนี้
มาเด้อพี่เอ้ย
มาเด้ออาชีเอ้ย อาชีกลับบ้านนะจ๊ะ <coughs> ไปไปสิมานบ่ ตอนนั้นเฮาก็ได้ตัวหนึ่งแล้วล่ะพี่น้องสองตัวปลาเข็งกับปลา ไหลตัวหนึ่ง
อันนี้บ้านสลา
ลุ้นกันต่อ มันสลา
มึงไงพ่อ มึงไง กบ แม่
ฮะ
กบ
ครับ ยังเห็นอยู่
เดี๋ยวอู้ไปซ้ำ
ไปเลย
กบหญ้าออกดิ
ถือว่าพ่อ ไป
ดีนะดีนะ
นี่ครับได้แล้วครับ อันนี้ไปใส่นี่
โอ้ยพ่อว่าได้ พ่อ
ยกออกแล้วลูก
เดี๋ยวนะป้านะ
โอ้
โอ้โห
มาแล้ว
โอ้
โอ้
ไอช่อน
พอพี่น้อง
หมานแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาขึ้นมาจากน้ำสักกัน ตำหนอนกินแล้วนี่
ข้าวเตะอยู่
เอาถุงมาลูก
เนี่ยคิดผิดแล้วเนอะ
น้องวันศิลป์ว่า นั่งเบิ่งดาวเคียงเดือน หลายเห็นปะ
อ่ะ
ดาวเคียงเดือนน่ะ
มันเป็นยังไง
อยู่น้ำกัน
อ่ะ
นั่นน่ะดาวเคียงเดือน
อ๋อ
อยู่ใกล้ๆกัน
โย่มีดาวเดียว
ดาว ดาวอยู่ดาวเคียงเดือน
ไปเลยครับพี่น้อง
อะไรปะไร
อืม
เกี่ยวใช่ไหม
ตัว2 นิ้ว
สองนิ้วอยู่ติ
เบ็ดเฮาเดี๋ยวกันเถอะ
มันเกี่ยว ฮะ เอาออกได้บ่
มันก็ดีว่ามีอีกแล้วยามาจิบก็ลังได้สองตัว
อืมพี่น้องเอ้ย
มันก็หาเนาะลูกมันก็ มีได้มีบ่ล่ะ หาอยู่หากินบ่หาบ่ได้กินดิ
เรามีพอผ้าหลายอย่างปะเลย
ยังกะลูก
ยานปะเลย
ยันปลาไหล
เดี๋ยวถือไว้
ยันปลาไหลจังใด
กัน
ผู้ใดพายันพ่อกับแม่บ่ยัน ลูกสิแตกปอกมันก็ใส่
เครื่องบิน
เก่งบินนั่นล่ะ
บ่เมียน UFO
เออ UFO มันจะใส่เดิน
เครื่องบินอุ่นเลย อันนี้ไม่ใช่นั่นกำลังย่างเขาห้องน้ำ นั่น ผมมาย่างมาย่างเขาห้องน้ำ
กรุณารัดเข็มขัดด้วยค่ะ
เห็นปะ
ไม่ต้องออกจากที่
ย่างเขาเครื่องบิน
<laughs> ย่าน
มีอย่างหัวยานเนี่ย
ดวงนี่ ปิงนิดนิดนั่นโอ้นั่นเห็นปะ นั่นน่ะนั่นน่ะ
แม่ปลา
ปลาหยังลูก
เข็ง
เอาท่อนนี้ออกกัน
มั้งนะ แม่นบ่คือปลาคอนี่
จักเอาขึ้นไปมึงดู ปลาขาว
ขาว
โอ้ ไปเลยลูก
ปลากดข้างครับ
โอ้ย ปลาขาวมากไหนบุ
ปรากฏข้าง ปรากฏข้างอยู่ทางกัน ปูแอพูน แม่น้ำโขงพูน
เอ้าอันนี้แม่น้ำเขาจีนี่
อันนี้ทุ่งนาเฮาตัวนี้
แม่น้ำเขา
หนองสาลาตัวนี้ เอามันได้ ย่างละปลาปลาละย่างเลย
ปลาเขียงปลาคอปลาไหลปลาขาว
ได้ซี่แล้วมันบ่ลูก
หา
ซี่ห้า
ปลาเข็งปลาไหลปลาคอปลาขาว หา ใช่ปะ
หาซี่
ยืดโอหายหรอ มาลุ้นกันเบิ้งครับพี่น้อง
รุ่น รุ่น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  นี่ปะ
โอ
ลุ้น้ว่าบ่สิตกตกอีหลี
ตัวอีหลี
เห็นแล้ว
อยู่ปะไปยังอ่ะ
ปลาหยังปลาไหล
อะไรอีกแล้ว
ปลาไหล
นี่มาแล้วเฮา
สองนิ้วคือเขา
ต้นหุ่นเดียวกันหน่อยปุ๋ยเนาะ
เนี่ย
ว่ามันเฟียดกันสิ
ลูกแม่เดียว
ที่ไหนไหม มาแล้วครับพี่น้องครับ
เมียเดียวกันแต่ว่าคนละพอ
ติดไปสังเกตปะนั่นเนาะ
โอ้ย
อย่างมานำเนาะพี่น้องเลย
เรียกว่าเมียไม่สี่เนี่ย
มันกังเว้นกับมันน้อง เสือปิศาโยน้ำกัน
ยัง
โอ้เก่งยังสองแล้วพี่น้องทั้งอะตอมทั้ง น้องวันศิลป์ล่ะ
หมดจะข้าวกัน
ปดปดปด น้ำบกวะ
ปรากฏข้าง
ปลาคอยอีกแล้ว ปดปลาไหลว่าท่านใดอยู่พี่น้อง
เดี๋ยวหกตัว
หมดแดงเลยลูกนะบอก
หมดเดียง ข้อน้อยเลย
ไล่ไปเรื่อยๆลูก เห็นปะดาสิจู้น้ำเลย
นายจะบ่อยู่
แม่นพอเห็นดวงเบ็ดละติ
มันเกี่ยว
มันเกี่ยว
แม่น
เดี๋ยวรอพ่อกันค่ะ เดี๋ยวรอพ่อกัน
บ่อยู่ดอก
อยู่ มันต้องอยู่หรือไหม เกี่ยวมาใส่
บ่อยู่
เดี๋ยว หาพ่อกัน ติดปะ
อันนี้ปลาหยัง
ปลาหยังแล้วเอาขึ้นมากันนะ ขึ้นมากันนะ
ปลาไก่
ปลาไก่เอาดึงขึ้น ว้าวปลาเค็งหน่อย
โอ้ ปลาจระเข้ครับ
ปลาเค็งหน่อย
เดี๋ยวผมก็สิ
คือมันหน่อยได้หน่อยดีเถอะลูก
ไปตกปลาต่อเด้อครับ
เอาตัวใหญ่ติบัดนี้
แม่นครับ
เอาตัวน้อยต่อตัวใหญ่ติ มันหน่อยโพดเอาไว้หันละ ไว้หันท้าเทียบปลาคอใหญ่มากินมัน นั่น เอาใส่ไว้หันละเนาะ
เอาออกมาเอาออกแล้วเอาสีใส่เลย
ติ
อะไรเนี่ย
ปลายังพี่น้อง
เห็นปะ เห็นปะ
เห็นอยู่ลูก
ปลายังอ่ะ
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกปลาดุก ดุกดุกดุกื
อ ม
มันจะปลาไหล
ปลาดุกปลาดุกใกล้สิหลุดแล้ว
เอ้ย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 นี่เด้อสั่ง
บ่สั่งเด้อแซ่บซะเด้ล่ะปลาดุกนี่
จับอยู่แต่ว่า มันหังเก็บ
ย่านเงียงติ มันปวด
เคยถือตัวแล้ว
อ๋อ
แน่
ไม่อยากจับเลย
บ่เป็นหยังดอก
บอกดีเขา
<laughs> ได้จักปลาแล้ว บัดนี้ครบสูตรบ่บัดนี้ได้ปลาดุกพร้อม
ปลาไหล
ไม่ยังก็ลูก
ปลาดุกก็ตาเดียว
มันนอนหน่อย
เชื่อมเหล็กหลายที
นอนหน่อย พักผ่อนมาเพียงพอ
น่ะ
เราบ่ถือ
มัน ไปพาน้ำเบ็ดพี่น้อง เอามากินเปล่าน้ำเบ็ดหัวจุ่มโอ้ยถอนเลยไอ้ปุ้ย เบ็ดถอน
ย่างบน
ยังบ่นอน อุ้ย แม่กับพ่อแม่อุ้ย อุ้ย แม่ขึ้นเลยนะ โอ้ย
ยังบ่ ยังอยู่
โอ้ย สะโพก เหมือนแล้วไหม
ย่างบนน้อง
อยู่บ่เนาะอยู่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 
วิ่งซ้ำ
อยู่บ่ โอ้ยนะ
ก็เสียดายแต่พี่น้องเลย
เป็นเบ็ดถอน ว่าเป็นยัง เอาไหม หลังไหมก็ได้ มีได้มีบ่อแล้วพี่น้องปลาไหลเนาะคือ
อะไร
เถือกสิ
ปลาดุกโอ
ปลาดุกตายบ่
้ ความงาม
ตายบ่ โอ้ทั้งพ่อมันบ่ดิ้น มันกำลังสิ
มันเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย
มันยังไงนะ
อันนี้ก็ถือ
ปุ้ย
ยัง
อีหยังเนี่ยวาย
ขาดมัน
เฮ้ยอย่าไป
ไม่ได้บายดีดอก
เฮ้ย วาย
ออกไปแล้ว
มีปิงด้วย
มันเป็นปิงลูก
มันปิงเข็มตีปุ้ย อยู่ไกลหนองเนาะ
เดลีด
เดลิด
ก็ตัวยังอ่ะ
เอ้ย
นี่มันก็ถือ น่าจะรู้แล้ว
ปลาดุกสองตัวแล้ว
ยัง นี่
เอาขึ้นมันก็นำมาได้ ปลายัง
โอ้ปลาดุกปลาคอ
ปลาคอปลาคอ ปลาเข็ง ปลาเข็งตัวลูก นั่น
โอ้โหปลาเข็งไง
เข็งไง โอ้โห ดินดินไป
เย็นเย็น
โอ้มาแล้ว
อีกจังน้อยก็สิไปเต้นในหม้อ
<laughs> มันเป็นอาหารของคนมันบ่เป็นหยังดอกลูก เสียบคือเก่า
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
หมานอยู่หมานอยู่
มันแล้วครับ
สรุปปลาไหลสอง <coughs> สามกับโตกลางเว้น
พี่น้องมาเบิ่ง หมานครับพี่น้องมันเสีย
ดุกสอง
เบิ่งใกล้ๆ
คอสองเข็งสองขาวหนึ่ง อ่ะหมานอยู่ดอกพี่น้อง
ข้าวน่าจะตุยเย่ไปหาพระอินทร์
<laughs> อ่ะมืออื่นจังดุนกันอีกจ้าไป
อ๋อมันแดงกัด
คือว่าหมานกับตอนทิ้งแรงครับพี่น้อง
ไปไป ไปเมียเฮาบัดนี้ เขาสิเมียแล้วล่ะพี่น้อง
นี่วินมาที
ดึงอีกแล้วนั่นนั่นนั่น
เก็บต้นปลา
ไปหยัง ดึงอีกแล้วดึงอีกแล้ว ไปหยังล่ะพี่น้องมันกันมันใกล้ๆกัน
ถือว่าเขาวิน
โอ้ยินดอก อยู่อยู่
กินแห้งด้วย
อยู่อยู่นั่นเด้
คอ
ประคอ
พอ
เอ้ามาหนึ่งแล้วพี่น้องเลย
อ๋อ ตัวคอสาม
โอ้ยใส่2 นิ้ว3 นิ้ว2 นิ้วครึ่ง
ไปไป ของกระปักลงหันเอาเปลี่ยนเงียมาหันคันเฮา ดูยามเฮาก็สิได้อยู่เด้น้อยปุ๋ย
นี่ฮะ
แต่ว่าเฮาหัง
ก็งาม
อยู่บ้าน อยู่ไกลเติบอยู่จ้ะ
3 ดอยลีไปเลย
<laughs> ยามรอบหนึ่งรอบหนึ่ง
โอ้ Amazing Thailand
รอบสองก็จัง
อ่า
อันนี้เป็นคือรอบสองเนาะรอบแรกเฮาก็ยาม ใส่แล้วเฮาก็ยามก็ได้ตัวหนึ่งสองตัวก็ไปเข็ง
มี
มีหยัง
chicken
แม่นหยังบ่บัดนี้พี่น้อง
มันคือว่ามันจริงเนาะ
อยากเว้าภาษาอังกฤษ
ชน มี chicken ชน
แม่หยัง
ไก่สี
โอ้
<laughs>
ยวัยรุ่นขยี้ใบ วัยรุ่นดูใบ
อ่า
อ๋อเนาะ
อ่า
โอ
เอาละ
้
เนาะ
นะครับ
มี
บ่ทันได้หมด
ถ้าอย่างนั้น
ยาไว้
ตายบ่
โอ
โลดเด้อ
นี่ในทางเออ้แม่สิปิดไว้นี่
โอ้ my god นี่คือคอโคได
โอ
เว้ย้จังแม่นอีหยังเนาะ
ย อาจารย์ใดล่ะสอน
มัมแจ็คเก็ต
ฮู้จักว่าเขาได้แม่นหยัง
ไข่จระเข้
ลูกอีน้องจิ๊บ
โอ้ยมันจระเข้จังใดมันปลาเด้นี่
อ่า
เอานี่ละให้ยาไว้โลดยา
ลูกอีน้องจิ๊บอันนั้น
มัม แจ็คเก็ต
อ่ะเศร้าแล้วเด้อพี่น้องมากูเบ็ดกันจ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีตอนที่สองครับพี่น้อง อยากเบียดน้ำกันครับ
เป็นไดนี่ปกติบ่
สวัสดี
ดึงคักดึงแน่อยู่บ่ไหลปุ๋ย เอาปัด เอาพี่เตะล่ะ
สำหรับดวงเบ็ด พี่
ก็ดึงลงไป วินติ
ดึงก็ขึ้นแล้วสิโอ้ยู
โอ้ยมี
น้องเอ้ย
อะไร
ปลาไหลปลาไหล
บ่ตัวใหญ่
นี่ถ้ามีเราก็ดีกินข้ามตู นี่
<laughs> บ่ต้องฟักเนี่ย
นี่ละความงาม
นี่ก็ดึงคือโมละ อ่ะ
พี่น้อง
อีกตัวหนึ่งแต้มยามมื้อเช้าจ้า ของเข็ง
คอ
ฮะคอติ คอก็คอ เขาจะตัวจิ้ว ปลาคอดอน ปลาคอดอน มันตายพี่น้อง ตัวนึงพี่น้อง ปลาคอน้อยไหม โอ้ยปลาคอน้อย ไหม เก่งไง มันตัวนึงคอ
มันสีนะแม่ก็ได้อยู่ได้กินนี่พี่น้องเลยห้าหม่องมันมี ห้าหม่องบ่ได้ก็บ่ได้จักตัว
น้อยก็กินโลด
หวยหาเว้านี่ล่ะป่นแซ่บ ตัวใหญ่แรงขี้คร้านคั่วตัว
แต่ว่าใจก็อยากได้อยู่ ตัวใหญ่ก็ได้พี่น้องได้ยังได้ก็กินนังสั่น อันมื้อคืนนี่เอาให้ย่าจ้ะแต่ว่าย่ามื้อเช้านี่ก็สิเอาอยู่ ย่ากับปู่ไว้ถ้ากิน
ใส่ไปแต่ให้เพิ่นกินมื้อรุ่นบ่มีแนวกินก็มาใส่ นี่พี่น้องเอ้ยทิ้งมันหมดย่างมาบ่
อยู่
เอ้า
เอามันก็ตีงว่ะ
มันคือตีงว่าว่าคั่นนี่
มันแม่นปลาตัวอื่นมาตอดมัน
ว่าบ่สร้าง
ตายแล้ว
ปลาดุกพี่น้องเอ้ย
ปลาดุก
พร้อมงามมันละ
มันติดแต่กลางคืนพุ่นเนาะ
แม่น
หลังนี่พี่น้องกุ้งของน้อง
ยังอยู่บ่เนาะ
อยู่
เห็นอยู่บ่
เอาอยู่บ่อยู่ก็อยู่ไปก่อนละเนาะ
เสียละเสีย ก็หลายว่าแถวนี้
ดวงเบ็ดมันน้อยพอ
โน่นนี่เด้อยู่
อยู่ยันบ่ปลาไหลบ่
อะไรอะไร
โอ้เรียบร้อยแล้ว
โอ้ตัวตึงอยู่ตัวนี้
ตึงอยู่
เจ้านี่ปลาไหลหลาย ดินหลาย
นะ มองน้องมันสินเหมือนขึ้นตัวนี้พี่น้อง อะไร อะ คอ หันปลาดุกใหญ่หลุด
ปลาดุกไง เสียดายครับมันดินห้อมเอ็น
มันนั่นก้อหน่อยโพด มันเป็นปากหน่อยโพดนะพี่น้องให้ปุยดึงขึ้นมาแล้ว ต่อยลอยหลุด
เสียดาย
บ่เป็นหยัง
รุ่นมาแก่เมื่อไหม
เข็ง
อ๋อเข็งก็เอา
เข็งก็เอา
นี่พี่น้องมาเบิ่ง โอ้ครับ
โอ้ยเอาถ้ามันละเบิ่งถ้ามันละพี่น้อง เมื่อคืนก็ได้
แปดเก้าโตอยู่
บ่10 กว่าตัวอยู่เด้อเมื่อคืน
มันได้พี่น้องเอ้ยที่ จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสิพาไปใส่หม่องใดครับกดติดตามตอนต่อไปเด้อครับพี่น้องมื้อนี้เช้านี้ครับโชคดีความสุขสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มันๆครับมื้อนี้
ขอบคุณพี่น้องทุกหม่องทุกบอนทุกการติดตามจ้า